อ้าวสวัสดีครับ รายงานตัวครับกับสมะ LD
นะฮะตะกี้ก็ได้เห็นกันว่าไอ้ตัว body ที่ถ่ายให้เห็นนะฮะว่าตัว 2 รุ่นนี้นะครับ ย้ำนะ 2 รุ่นนี้นะครับ 55 UN 7300 PTC กับ 55 UN 7200 PTF นะฮะความต่างมีอยู่ตรงไหนนะ
วันนี้ เฉลยแน่นอนครับมาดูกันเลยครับ
ไล่ตั้งแต่ตัว ดีไซน์ของตัวเครื่องเลยนะฮะดีไซน์ของตัวเครื่อง นะหรือว่า body ของเครื่องเนี่ยนะทุกอย่างเหมือนกันนะครับขากิ่งไม้เหมือนกันนะฮะ body ตัวเดียวกัน นะครับ ตัวเครื่องสเปคข้างในเครื่อง เหมือนกันฮะตัวนี้ก็คือคุณภาพของภาพอยู่ที่ 8.3 ล้านพิกเซลหรือ 4K นะฮะ เป็นภาพ 4K เหมือนกันนะครับ CPU ก็ Quad Core Processor เหมือนกัน Think AI ก็ได้มาเหมือนกันนะฮะเป็น Smart TV นะ Web OS 5 เหมือนกัน ปีเดียวกันนะฮะ จะเป็นเรื่องของ Netflix ก็เล่นได้นะฮะ Apple TV ก็ได้นะฮะ Sport Alex ก็ได้เหมือนกัน สรุปง่ายๆตัวสเปคเครื่องนี้เหมือนกันเป๊ะๆอ้าวแล้วมันต่างกันตรงไหนล่ะครับนี่แหละครับผมจะมาเฉลยก็ตรงนี้แหละครับ จริงๆแล้วถ้าจะบอกว่าโจ๊กก็ใช่หรือไม่โจ๊กก็ใช่ครับเขาบอกว่าต่างกันที่สายไฟดีไซน์ไม่เหมือนกันนะอันนี้ดีไซน์สายไฟไม่เหมือนกันเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีอะไรต่างและก็ที่แน่ๆฮะ บริษัทนะฮะผู้ผลิตนะ เขาให้ Magic Remote มาในรุ่นนะฮะ 55 UN 7300 มาในกล่องเลยครับ ตัวนี้มาในกล่องฮะรุ่นนี้นะ แต่ ที่มันต่างกันก็คืออีกรุ่นหนึ่งนะฮะ 55 UN 7200 เขาไม่ให้มา นี่ฮะเขาให้เป็นรีโมทตัวนี้มา รีโมทธรรมดามา แต่รุ่นนี้ก็รองรับ Magic Remote นะครับ คือสามารถซื้อ Magic Remote แล้วก็มาใช้กับรุ่นนี้ได้เหมือนกันนะครับนี่แหละฮะสิ่งที่แตกต่างกันนะ สรุปง่ายๆนะคำถามที่หลายๆคนถามมาบอกว่า LG TV UHD รุ่น 55 UN 7200 PTF กับ 55 UN 7300 PTC ต่างกันยังไงเอาง่ายๆสายไฟกับรีโมทครับพี่น้องเอาเป็นว่าสวัสดีครับ